มันมีบางกรณีครับที่มีแรงลัพธ์จากภายนอกเท่ากับศูนย์แต่มันดันมี torque ไม่เป็นศูนย์เพราะงั้น จะต้องเป็นกรณีที่ torque ลัพธ์จากภายนอกเท่ากับศูนย์ด้วยใช้คำว่าและ วิดีโอที่ผ่านมาผมได้ขยับเรื่องของสมดุลไปยังการระบุเงื่อนไขของสมดุลสองรูปแบบนะครับก็คือการเลื่อนที่กับการหมุนโดยสมดุลต่อการเลื่อนที่ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับสมดุลต่อการหมุนก็คือซิกมา torque เท่ากับศูนย์ในวิดีโอนี้เราจะขยับมาต่อครับเป็นเรื่องของรูปแบบของวัตถุที่อยู่ในสมดุลครับเดี๋ยวเราจะมีการใช้ภาพ แปดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้แรงลัพธ์จากภายนอกที่กระทำเท่ากับศูนย์แต่ว่าทำให้เกิด torque ได้เดี๋ยวผมจะจะจะใช้ภาพนี้ซึ่งเดี๋ยวจะวาดภาพให้ดูนะตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆอธิบายนะครับ คุณดูภาพนี้ไปประกอบเดี๋ยวเวลาเรามีภาพก็คือตัวภาพ แปดจุดหนึ่ง นี่แหละนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวการอธิบายเรื่องรูปแบบของวัตถุ ที่อยู่ในสภาวะสมดุลตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการอธิบายเกี่ยวกับการคำนวณ torque นะครับซึ่งตรง torque เนี่ยเรามีรายละเอียดอยู่ในบทที่เจ็ดแล้วนะครับแต่เพื่อให้คุณได้ทบทวนนิดนึงเพราะงั้นผมจะสรุปเกี่ยวกับการคำนวณ torque จากแรงแรงหนึ่งนะครับก็คือว่า torque เนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ประกอบไปด้วยขนาดนะครับกับทิศทางก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้คือไม่มีลูกศรก็คือขนาดวิธีการของการคำนวณ torque เนี่ยเราก็จะเอาขนาดของแรงนะครับ อย่าลืมนะพวกนี้มีรายละเอียดอยู่ในบทที่เจ็ดนะครับมีที่มาหมดนะว่าทำไมถึงใช้ขนาดของแรงแล้วก็คูณกับระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างเป็นวัตถุง่ายๆแล้วกันนะ เพื่อให้เห็นภาพนะครับสมมุติว่าเออเป็นแท่งอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้จุดเป็นจุดหมุนหรือแกนหมุนนะครับจากนั้นผมก็ออกแรงกระทำนะเป็นแรงอย่างนี้แล้วกันนะครับ แรงขนาด F ทิศนี้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยขนาดของแรงก็คือตัว F ระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนก็คือเป็นการวัดระยะนะครับในแนวตั้งฉากนะนี่แกนหมุนนะนี่แนวแรงนะครับวัดระยะในแนวตั้งฉากแบบนี้ ตัวนี้ก็อาจจะใช้เป็น R ตั้งฉากแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ขนาดของแรงก็คือ F ระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนก็คือเอ่อ R ในแนวตั้งฉากแบบนี้อันนี้มีที่มาอยู่ในบทที่เจ็ดนะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้เพื่อต้องการทบทวนเฉยๆจากนั้นในส่วนของทิศนะครับในส่วนของทิศ ทิศของ torque เนี่ยเราก็จะใช้เป็นทิศทวนเข็มหรือตามเข็มนะครับเอาแบบง่ายๆแบบนี้ ซึ่งวิธีซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็จะดูตามแนวโน้มการหมุนจากแรงที่กระทำในกรณีนี้เมื่อคุณเอาหมุดมาปักที่จุด O นะครับหรือจุดหมุนเนี่ยแล้วคุณออกแรงในทิศนี้นะครับกระทำต่อวัตถุ คุณจะพบว่าวัตถุก็จะมีแนวโน้มนะครับที่จะหมุนในทิศนี้ ทิศนี้เมื่อเทียบกับนาฬิกาก็คือทิศทวนเข็มนะครับ ถ้าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทิศของแรงเป็นทิศนี้นะครับ แล้วคุณออกแรงตามทิศนี้กระทำกับวัตถุนี้ วัตถุนี้ก็จะก็จะมีความพยายามในการหมุนมาทางด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ torque ก็จะเป็นทิศตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือทบทวนนะ โอเคครับ อันนี้เราก็พร้อมแล้ว คราวนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ของเราในหัวข้อนี้ครับ ก็คือเรื่องของรูปแบบวัตถุครับ เราจะมาดูว่ารูปแบบวัตถุต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันแล้วมาอยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งคืออนุภาคนะครับ อนุภาค อนุภาคเนี่ยเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวผมขยับขึ้นไปนิดนึง นะครับ อนุภาคเนี่ยเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กจนประมาณเป็นจุดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมมีวัตถุที่เป็นอนุภาคก็คือเป็นจุด ตอนนี้ให้เป็นจุดอย่างนี้เลย นะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีแรงกระทำสมมุตินะ เราจะดูผลก่อน นะ มีแรงมากระทำแบบนี้ มีแรงมากระทำอย่างนี้ สิ่งที่ ถ้ามีแรงลับนะ อันนี้ถ้ามีแรงลับมากระทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็ทำให้จุดเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปครับ นะ เปลี่ยนตำแหน่งไป อันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงสมดุลนะ นะ เปลี่ยนตำแหน่งไปแบบนี้นะครับ อ่า ขยับไปนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวจุดเนี่ยนะครับ มันเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กจนประมาณเป็นศูนย์ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อคุณพิจารณาว่าแรงเนี่ยปกติแรงจะทำให้วัตถุเลื่อนที่ได้นะครับ แล้วแรงก็ทำให้วัตถุหมุนได้จากที่เราอธิบายมาก่อนหน้านี้ข้างบนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาทางด้าน torque บ้างล่ะ torque ก็คือเป็นผลของแรงต่อการหมุนนะครับ เราจะพบว่าถ้าเราพิจารณาเอาแค่ส่วนของขนาดก็พอ นะครับ มันจะเท่ากับการเอาแรง F ขนาดของแรง F นะครับ คูณระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนก็คือตัวนี้เมื่อกี้ตามที่เราทบทวนมานะครับ ซึ่งตัวนี้ระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนเนี่ยก็ชื่อก็คือแขนโมเมนต์นะครับ อยู่ในบทที่เจ็ดนะครับ เหมือนเดิมนะ ตรงไหนอยู่ในบทที่เจ็ดผมจะบอกคุณนะครับ ตัวนี้คือแขนโมเมนต์ เนื่องจากว่าคุณจะพบว่าในกรณีเนี่ยวัตถุของเรามันเป็นจุดนะครับ ขนาดของมันเนี่ยเล็กมากจนเราประมาณเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแขนโมเมนต์เนี่ยเมื่อเทียบกับวัตถุตรงนี้คุณจะพบว่ามันไม่มีแขนแขนโมเมนต์เนี่ยมันก็จะประมาณเป็นศูนย์ครับ เพราะว่าวัตถุมันเล็กเป็นศูนย์ เพราะงั้นตัวเนี้ยตัวแขนโมเมนต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะประมาณเป็นศูนย์ครับ พอประมาณเป็นศูนย์เนี่ยถึงจะแม้จะมีแรงมากระทำนะครับ คุณจะพบว่า torque เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อ torque มีขนาดเท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะหมายความว่าไม่มีผลต่อการหมุน นั่นคือมีแรงมากระทำต่ออนุภาคนะครับ ตัว torque เนี่ยจะเป็นศูนย์ไม่ทำให้ไม่มีผลต่อการหมุน เพราะงั้นมันจะหมายความว่าถ้ามีแรงมากระทำต่ออนุภาคนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออนุภาคเนี่ยจะเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นครับ หมุนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งเปลี่ยนตำแหน่งหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเลื่อนที่ได้เท่านั้นนะครับ ตามนี้นะ มันเลื่อนที่ได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอนุภาคเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาวะสมดุลแล้วแล้วก็มันก็จะมีความหมายว่าคุณไม่ต้องพิจารณาการหมุนของมันครับ เนี่ยไม่ต้องพิจารณาการหมุนของมันครับ เพราะว่ามันไม่หมุนอยู่แล้ว มีแรงมากระทำมันหมุนไม่ได้นะครับ เพราะว่าแขนโมเมนต์เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากวัตถุมีขนาดเล็กมากนะครับ เพราะงั้นสภาวะสมดุลของตัวอนุภาคเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากการเลื่อนที่อย่างเดียวครับ อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าผมกำลังเอาเรื่องของสมดุลเนี่ยมาวิเคราะห์เรื่องรูปแบบของวัตถุว่าวัตถุที่มีรูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะเกิดสมดุลได้ยังไงบ้างนะครับ ในกรณีของอนุภาคก็จะมีสมดุลเฉพาะสมดุลของการเลื่อนที่ เพราะฉะนั้นสมการที่แสดงถึงเงื่อนไขของสมดุลของอนุภาคก็จะมีสมการเดียวครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับ แค่นี้เอง นั่นก็คือเอ่อมันอยู่ภายใต้สภาวะนี้มันก็สมดุลนั่นเอง ก็คือสมดุลต่อการเลื่อนที่เท่านั้นนะครับ ตามนี้นะ พอเข้าใจนะครับ คราวนี้เรามาดูกรณีต่อไปครับ กรณีต่อไปก็คือเป็นกรณีของวัตถุที่มีขนาดครับ แน่นอนละว่าเรายังคงเป็นวัตถุที่มีขนาดและเป็นวัตถุที่ไม่เปลี่ยนขนาดและรูปร่างเมื่อได้รับแรงก็คือวัตถุแข็งเกร็งนะครับ ที่มาอยู่ในบทที่เจ็ดนะ วัตถุแข็งเกร็ง เราจะพบว่าวัตถุแข็งเกร็งเนี่ยเมื่อได้รับแรงนะครับ มันก็สามารถที่จะเลื่อนที่ได้ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ย มันก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่า แรงลัพธ์จากภายนอกต้องเป็นศูนย์ครับ เพื่อที่จะให้มันสมดุลต่อการเลื่อนที่ ก็คืออาจจะอยู่นิ่งๆ หรือเลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เนื่องจากแรงเนี่ย เมื่อกระทำบนวัตถุแข็งเกร็งก็คืออย่างกรณีเนี่ยเห็นไหม กรณีนี้นะครับ วัตถุแข็งเกร็งก็คือวัตถุที่มีขนาด แรงเนี่ยมันสามารถทำให้วัตถุหมุนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเราจะพิจารณาการเลื่อนที่ตรงนี้แล้วเนี่ย มันต้องพิจารณาการหมุนด้วย ซึ่งเราบอกว่า torque ลัพธ์จากภายนอกเนี่ยก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยครับ นะ ต้องเป็นศูนย์ด้วยนั่นมันความหมายว่าในเบื้องต้นนะ ความหมายก็คือวัตถุแข็งเกร็งเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าแรงลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์แล้วก็ torque ลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์เพียงแต่ว่ามันมีคำถามแบบนี้ครับ มันมีคำถามว่าเออ torque ถ้าแรงลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์หมายถึงว่าเราทำการเขียน free body ของวัตถุแข็งเกร็งปุ๊บมีแรงหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วรวมกันแล้วมันเป็นศูนย์ปุ๊บเอ๊ะ มันจำเป็นจะต้องใช้เงื่อนไข torque เป็นศูนย์ torque ลัพธ์เป็นศูนย์ด้วยไหมแรงลัพธ์เป็นศูนย์ปุ๊บ torque ลัพธ์มันเป็นศูนย์โดยอัตโนมัติเลยหรือเปล่านี่คือคำถามนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแสดงให้ดูตรงนี้นะครับ ขอขยับขึ้นมานะ ยกตัวอย่างก็คือตามภาพ แปดจุดหนึ่ง ครับแต่ว่าผมขี้เกียจวาดไอ้ตัวประแจนะมันวาดยากเอาเป็นแท่งเฉยๆแล้วกัน เป็นแท่งอย่างนี้นะเอียงทำมุมเหมือนเหมือนกับตัวประแจเนี่ยแหละนะเป็นวัตถุแข็งเกร็งอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยผมก็กำหนดให้มีแรงกระทำต่อตัวแท่งตัวนี้นะครับสองแรงครับแรงที่หนึ่งนะครับกระทำในทิศนี้ นะครับเป็นแรงขนาด F กระทำที่จุด A อีกแรงหนึ่งนะครับกระทำอีกด้านหนึ่งแล้วกันเป็นจุด B นะครับเป็นแรงที่อยู่ในแนวเดียวกันอย่างเงี้ยอ่าอยู่ในทิศเดียวกันก็คืออันนี้ทิศอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ผมวาดอย่างนี้นะ นะทิศตรงกันข้ามกันเห็นไหมอันนี้ทิศนี้นะอันนี้ทิศตรงกันข้ามและมีขนาดเท่ากันครับแบบนี้ นะ คุณจะพบว่าอันนี้เป็นวัตถุแข็งเกร็ง นะครับแล้วก็ ถ้าคุณมองจากแรงลัพธ์นะครับคุณจะพบว่านี่แรงภายนอกมีสองแรงนะสองแรงนี้แรงหนึ่งนะครับมีทิศทางด้านนี้ขนาด F อีกแรงหนึ่งมีทิศอย่างนี้ตรงกันข้ามขนาด F เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำการรวมแรงภายนอกนะครับก็คือซิกมา F มันก็จะเป็นการรวมของสองแรงนี้นะครับซึ่งเป็นสองแรงที่มีขนาดเท่ากันที่ตรงกันข้ามเพราะงั้นแรงลัพธ์เป็นศูนย์ครับนั่นหมายความว่าเออกรณีนี้บอกได้นะครับว่าวัตถุเนี่ยมันจะสมดุลต่อการเลื่อนที่ครับ สมดุลต่อการเลื่อนที่ซึ่งหมายความว่าถ้าตอนแรกมันอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับมันก็จะอยู่นิ่งๆต่อไป แต่ถ้าเกิดมันเลื่อนที่อยู่มันก็จะเลื่อนที่ด้วยความเร็ว v คงตัวก็คือทิศไม่เปลี่ยนขนาดไม่เปลี่ยนตามนี้นะครับ คำถามก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะแรงลัพธ์มันเป็นศูนย์แล้วเนี่ยจำเป็นต้องใส่เงื่อนไขตัวนี้ด้วยไหม มันเอ่อ torque ลัพธ์จากภายนอกมันเป็นศูนย์โดยอัตโนมัติหรือเปล่าลองดูกรณีนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่ากรณีนี้เป็นสองแรงนะครับสมมุติว่าผมจะหา torque ลัพธ์นะครับโดยเป็นพิจารณาแกนหมุนที่จุด A นะครับเราก็จะพบว่าแรง F ตัวนี้นะครับผ่านแกนหมุนเพราะงั้นแรงนี้ไม่ทำให้เกิด torque torque ก็จะเกิดจากแรงเดียวครับก็คือแรงนี้สมมุติสมมุตินะครับว่าให้แรงเนี่ยนะครับ มีระยะจากแนวแรงถึงแกนหมุนอย่างนี้นะครับเป็นระยะ d แล้วกันอย่างนี้นะครับเราก็จะพบว่าในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดผม ทำการหา torque ลัพธ์นะครับ เนี่ยที่กระทำต่อวัตถุเนี่ย torque ลัพธ์นะโดยใช้แกนหมุนอยู่ที่จุด A เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับปรากฏว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ลองดูนะครับ torque จากแรงนี้เป็นศูนย์นะครับเพราะว่าแรงนี้ผ่านแกนหมุนไม่ต้องคิดก็จะมี torque จากแรงนี้นะครับขนาดเวลาหาก็หาขนาดกับทิศแยกกันขนาดก็คือใช้แรงคูณระยะจากแนวแรงถึงแกนหมุนก็คือ F คูณ D นะครับ แล้วก็เป็นทิศยังไงอันนี้ก็คือเอาเอาหมุดปักตรงนี้นะออกแรงตามนี้มันก็จะเป็นทิศตามเข็มนาฬิกานะครับเขียนแบบนี้ก็ได้ตามเข็มนาฬิกา คุณจะพบว่าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะเอ้ยไม่ใช่แรงลัพธ์ torque ลัพธ์ไม่เป็นศูนย์ ถึงแม้ว่าแรงลัพธ์จะเป็นศูนย์แต่ torque เนี่ยดันมีค่าค่าหนึ่งนะครับซึ่ง torque ลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์ตัวนี้นะครับมันก็จะมีผล ทำให้วัตถุตัวนี้เปลี่ยนสภาพการหมุนนะครับแต่ว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นผมแสดงอีกกรณีหนึ่งก่อนสมมุติว่าเอ๊ะคุณบอกว่าเอ๊ะเราไปหา torque ลัพธ์จากจุดนี้เนี่ยมันก็เลยไม่เป็นศูนย์แล้วเป็นจุดอื่นมันเป็นศูนย์หรือเปล่าลองดูนะครับสมมุติว่าลอง torque ลัพธ์ที่จุด B มั่งนะครับถ้าเราจะหา torque ลัพธ์โดยให้แกนหมุนอยู่ที่จุด B เนี่ยจะพบว่าแรงนี้ผ่านแกนหมุนไม่ทำให้เกิด torque นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิด torque จากแรงนี้นะครับซึ่งผมลองเขียนตัวนี้นะ sigma torque ครับ torque ลัพธ์จากภายนอกใช้จุด B เป็นแกนหมุนปรากฏว่าเกิดจากแรงนี้แรงเดียวนะครับ ขนาดของ torque เท่ากับขนาดของแรงคูณระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนก็คือ D ก็คือตัวนี้นะขนาดของแรงคูณระยะห่างจากแนวแรงถึงแกนหมุนคุณเอาหมุดปักไว้ที่แกนหมุนที่จุด B นะครับออกแรงแบบนี้คุณก็จะพบว่า torque ก็พยายามจะหมุนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือทิศตามเข็มนาฬิกาก็คือเท่ากันกันนี้เลย ก็จะพบว่าไม่เป็นศูนย์อยู่ดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้ว่านะครับถึงแม้ว่าแรงลัพธ์จากภายนอกจะเป็นศูนย์เนี่ยแต่ torque ลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุในกรณีนี้ไม่เท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์เกิดอะไรเกิดขึ้นครับมาดูในภาพนี้นะมันก็จะมี torque ลัพธ์อย่างนี้ครับ ไม่เท่ากับศูนย์กระทำต่อวัตถุเมื่อมี torque ลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์จากสมการซิกมา torque เท่ากับ I alpha อันนี้อยู่ในบทที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นศูนย์ปุ๊บอัลฟาก็ไม่เป็นศูนย์ก็คือมีความเร่งเชิงมุม ไม่เป็นศูนย์ครับ พอความเร่งเชิงมุมไม่เป็นศูนย์เกิดอะไรเกิดขึ้นถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆก็ต้องมีการเปลี่ยนความเร็วเชิงมุมก็จะมีการเริ่มหมุนไปทางนี้ครับ มีการเปลี่ยนสภาวะการหมุนไม่สมดุลต่อการหมุนนะครับหรือถ้าวัตถุกำลังหมุนอยู่สมมติหมุนกำลังหมุนอยู่ในทิศนี้นะก็คือทิศตามเข็มมีความเร่งเชิงมุมในทิศเดียวกันมันก็จะหมุนในทิศตามเข็มเหมือนเดิมครับแต่หมุนเร็วขึ้นอันนี้อยู่ในบทที่เจ็ด ถ้าวัตถุกำลังหมุนในทิศทวนเข็มนะแล้วมีความเร่งเชิงมุมในทิศตามเข็มมันก็จะหมายความว่าวัตถุจะหมุนในทิศทวนเข็มแต่หมุนช้าลงก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนสภาวะการหมุนอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่า ในกรณีของวัตถุแข็งเกร็งเนี่ยเมื่อมันอยู่ภายใต้เงื่อนไขซิกมา F เท่ากับศูนย์เนี่ยไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะไม่เปลี่ยนสภาพการหมุน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องระบุให้ชัดเจนครับว่าถ้าวัตถุ แข็งเกร็งนั้นอยู่ในสภาวะสมดุลนอกเหนือจากซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วเนี่ยซิกมา torque มันต้องเท่ากับศูนย์ด้วยครับ มันจะต้องอยู่ภายใต้สภาวะนี้ด้วยมันถึงจะสมดุล นะครับมันถึงจะสมดุลนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เลยสรุปได้นะครับว่าสำหรับกรณีของวัตถุแข็งเกร็งนะมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าแรงลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์และ torque ลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์ใช้คำว่าและนะ นะครับเพื่อให้ชัดเจนเขียนสรุปข้างล่างนะครับเราก็สรุปได้แบบนี้นะครับเมื่อคุณพิจารณาวัตถุที่อยู่ในสภาวะสมดุลแล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณแยกออกเป็นรูปแบบของวัตถุนะครับอันที่หนึ่งถ้าเกิดวัตถุที่คุณพิจารณาว่าอยู่ในสภาวะสมดุลแล้วเป็นอนุภาคแล้วแล้วก็คุณบอกว่ามันอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้เงื่อนไขเดียวก็พอครับก็คือแรงลัพธ์จากภายนอกเป็นศูนย์อันนี้ก็คือเงื่อนไขของสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับ พอแล้วเพราะว่าแรงมันไม่สามารถทำให้อนุภาคหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็ครบถ้วนแล้วแต่ว่าในกรณีที่สองครับในกรณีของวัตถุที่มีขนาดก็คือวัตถุแข็งเกร็งเราพบว่านะครับ เงื่อนไขว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ก็คือแรงลัพธ์จากภายนอกเท่ากับศูนย์นั้นไม่พอมันมีบางกรณีครับที่มีแรงลัพธ์จากภายนอกเท่ากับศูนย์แต่มันดันมี torque ไม่เป็นศูนย์เพราะงั้น จะต้องเป็นกรณีที่ torque ลัพธ์จากภายนอกเท่ากับศูนย์ด้วยใช้คำว่าและ ต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะสมมุติว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์อย่างเมื่อกี้เนี่ยแต่ซิกมา torque ดันไม่เท่ากับศูนย์วัตถุก็จะเปลี่ยนสภาพการหมุนแล้วก็ไม่อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับตัวนี้ก็คือ สมดุลต่อการเลื่อนที่เหมือนกับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือสมดุลต่อการหมุน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แตกต่างกันเป็นเพราะรูปแบบของวัตถุ วัตถุที่เป็นอนุภาคนะครับมันมีขนาดเล็กมันไม่หมุนอยู่แล้วนะครับส่วนวัตถุแข็งเกร็งเป็นวัตถุที่มีขนาดมันสามารถหมุนได้เราจึงจำเป็นจะต้อง กำหนดให้มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขทั้งสมดุลต่อการเลื่อนที่และสมดุลต่อการหมุนนะครับนี่ก็คือ รายละเอียดของสมดุลที่ขยับมาถึงกรณีของ รูปแบบของวัตถุนะครับยังไม่หมดนะครับตอนนี้เราได้สมการที่เกี่ยวข้องกับสมดุลของวัตถุแต่ละรูปแบบไปแล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปครับผมจะแสดงรายละเอียดให้ลึกลงไปอีกว่าเดี๋ยวเราจะมีการใช้สมการนี้ในการวิเคราะห์สมดุลเนี่ยเราจะใช้แบบไหนได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ